วันนี้อยู่ที่โรงงาน NIFCO นะครับ ฮะประเทศไทยนะครับ ฮะ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้เรามา ปักเสาคอนกรีตนะครับ ให้กับทีม ให้กับบริษัท NIFCO นะครับฮะก็ทีมเรานะครับเนี่ยฮะใส่หมวกเหลืองนะครับนี่ฮะ มีเสื้อกั๊กกันหมดนะครับ ก็ การแต่งกายนะครับ ถูกระเบียบ <laughs> นะครับ เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผม ตอนนี้ก็มีในเรื่องของการปักเสาคอนกรีตนะครับ แล้ววันนี้จะมีในเรื่องของตีผัง แล้วก็หาแนวคันหินนะครับ เวลาปักเสาคอนกรีตเช่นเดิมครับเช่นเดิมใช้สามขาเหมือนเดิมครับ อันนี้ครับสามขาแล้วก็หยอดดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อเล็งเสาให้มีความเขาเรียกว่า มีความตรงนะครับ ตรงนะครับโดยใช้ตัวนี้เป็นมาตรฐานในการเล็ง นะครับ พอหยอดดิ่งปุ๊บเราก็เล็งตามเอ็นเลยนะครับ เสาก็จะไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับ นะ ก็ เนี่ยฮะโรงงาน NIFCO โรงงานอุตสาหกรรมก็ไว้ใจบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นนะครับ ให้เข้ามาดูแลในเรื่องของการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม นะครับ เพราะเราผ่านต้องบอกว่าเราผ่าน งาน โรงงานอุตสาหกรรมมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Mazda Ford นะครับ สยาม AT นะครับ อะไรโรงงานทานตะวันนะครับ ฮะโรงงาน NIFCO นะครับ แล้วก็ โรงงาน Air System นะครับ และอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ที่ผมยังจำไม่ได้นะครับ จริง ๆ เราผ่านมาตรฐานโรงงานมาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นเราเข้ามาทำงานเนี่ย เรารู้เงื่อนไขนะครับ และระเบียบ ในเรื่องของความปลอดภัยดีนะครับ ฮะก็ฝากติดตามบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ